สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ วันนี้มะพร้าวกะทิค่ะ เป็นมะพร้าวกะทินะคะ พอเขาเคาะแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกมาแล้วแกะออกมา มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีแบบเป็นน้ำจวกออกมาบ่มีเด ก็เพิ่งจะเคยกินนี่ล่ะ เอาลองเบิ่งดูนี่ พร้อมกันพร้อมเสียงหมาหอน อุ้ยสูเบิ่ง จะเป็นแบบนี้เลย เนี่ย แบบนี้เลย สำหรับคนที่ไม่เคยทานนะคะ อันนี้ก็เพิ่งจะเคยทานคือกัน อืม มันจะเป็นมันๆ อยู่บ้านคือบ่มีอันนั้นวะ น้ำผึ้ง สั่งมาสามลูกนี้ หกร้อยห้าสิบบาท สามลูก หกร้อยห้าสิบบาท ขนาดไซส์ L นะคะ เดี๋ยวไปหาแนวมากินใส่ก่อน มันจะเป็นแบบ เบิ่งนะ อันนี้แบบเว้าความจริง ไม่มีรสชาติ <laughs> มันบ่หรอ ถ้ากินเฉพาะมันน่ะเหรอ เอาความจริงนะ เอาความจริงของเราเอง ขอกินกับแยมก่อนแล้วจะ แต่ความจริงกับเราเนาะ บ่มีน้ำผึ้ง ก็กินกับแยมก็ได้เลยล่ะ กินกับอะไรก็ได้อะเว้ย อืม อ่ะ จะเป็นวุ้นๆแบบนี้ เขาเลือกมะพร้าวน้ำหอมดีกว่า แต่อันนี้ก็คือกินเพราะอยากรู้เนาะ มันเป็นแต่แสบดิ ซื้อหกร้อยกว่าบาทเลย สามลูกเนี่ย มันจะมีแบบเป็นไซส์ S M L X L อะไรอย่างเงี้ยแหละ อืม แต่เนื้อมันแบบ ขูดออกง่าย อืม แบบนี้ หนึ่ง อาจจะเรากินไม่เป็นก็ได้นะคะ ถามว่าอร่อยไหม ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ค่ะนะ ถามว่าอร่อยไหมนี่ ได้อยู่ค่ะ อันนี้เป็นแยม แยมแอปเปิลผสมเอียงบุ แต่เนื้อมันแบบ เนื้อมันเยอะแล้วแบบเป็นวุ้นๆไง ในความเป็นวุ้น แต่ความมันว่ะ ก็ไม่ได้มันเท่าไหร่เด้ค่ะ ไม่ ไม่ได้มันแบบ ความหอมว่ะ ก็ไม่ได้แบบ หอมบักพร้าวจ๋าเด้อืม จริงๆ อันนี้พูดความจริงเนาะ แบบนี้ อืม อืม แต่มันเลิศ มันเลิศก็คือแบบ มันได้อยู่นะ แต่ถามว่ามัน อันนั้นบอกอะ ก็ไม่เท่าไหร่เดีย อืม กินกับแยมก็อร่อยด้วยไปทำของหวาน ก็ได้อยู่ถ้าลงทุนเนี่ย อืม แต่จะทำเป็นมะพร้าวปั่นก็คงไม่หอม แบบมะพร้าวน้ำหอม ไม่ ไม่เท่าไหร่ หรือว่ามันอ่อนบ่หรือจั่งใดล่ะ หรือจั่งใดล่ะ กูรู้เรื่องรู้ กูรู้เรื่องนี้กูกรุณาตอบ อืม เข้าใจอยู่บัดเนี่ย ถ้าสมมุติว่า มันอยู่ใกล้ๆเปลือกอะ ก็คือมันจะแก่ อืม มันจะเป็นแบบ กินบักพร้าวมาละ แต่ในนี้แบบ ไม่มี ถ้า ถ้า ถ้าแบบแก่ๆอย่างนี้เหรอ กินบักพร้าวมาละ แต่ถามความมันนี่มันนี่ มัน แต่ไม่เหมือนมะพร้าวน้ำหอม จะแตกต่างกันอยู่นะคะ อืม อืม มันมีน้ำ ไม่มีน้ำเลย กระเทาะปุ๊บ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 ออกมาแงะออกมาก็แบบนี้เลย อืม หมากะเห่าเอียงบุนี่ รู้อยู่ดอกว่าเด็ก เห่าเอียงกระดอกกระเดี่ยค่ะ ได้ ได้ตรงติดอันนี้นะ โอ้ย สุนัขขาสุนัข อย่ามาอะไรยังไงเด้อ เขาแฮงอันมีการเลี้ยงพงเลี้ยงผีอยู่บ้านอันนี้นะ <laughs> นี่ ผีฟ้าผีฟ้า อืม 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 <laughs> สมัยแต่เด็กน้อย สมัยยังน้อย แม่ก็เฮ็ดแบบนี้สู่กินบัดนี้บ่มีช้อนสัว แห้งขอบ อืม คือแบบตามฟันที่ตัวเองแบบ เอาเข้าได้เคยทำไหม รู้สึกแซ่บแฮง แบบ อ่า มันเป็นมะพร้าวแก่อะ มะพร้าวแก่ที่แบบเอาช้อนเข้าไปไม่ได้ แหนขอบค่ะ <laughs> แซ่บ ไปจัดการหมาจักบาทก่อนเด้อ เออ แหนนะแม่นปะ บัดนี้กะ อันมานั่งนะคะ แบบว่า จะมาขูดมะพร้าว มะพร้าวอันนี้แหละ มะพร้าวแบบมะพร้าวแก่ อืม จะมาทำเป็นข้าวต้มหัวงอก เข้าใจปะ เพราะแม่ข้าวต้มหัวงอกแบบ อันนี้แบบ ข้าวต้มหัวงอก ที่เป็นข้าวต้มหัวงอกบอหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ที่เขาเอิ่นแบบ แบบนี้นะ ข้าวแดกงาอะไรอย่างนี้นะ อืม มีกระต่าย ว่ามันกระต่ายสองหูแล้ว <laughs> กระต่ายขูดมะพร้าว อืม ขูดขูดแล้วมันปะค่ะ ขูดให้หมดล่ะ ขูดให้หมดเนี้ย เอาข้าวเหนียวลงไป ให้เหลือแต่กระโปะมันเนี่ย เอาข้าวเหนียวลงไป แล้วเอาบักพร้าวที่ขูดมาใส่กับน้ำตาล ขยำขยำ ใส่เกลือนิดนิดนึงมา แซ่บแซ่บแหม อุ้ย จริงๆ บักพร้าวแก่ บักพร้าวแบบกระบอกได้แก่แบบบักพร้าวนี่แหละ บักพร้าวแบบนี่แหละ คือความทรงจำตอนสมัยเด็กนะ คือตอนนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้กินแบบนั้นนานแสนนานแล้วค่ะ แต่ก็คือมันยังอยู่ในความทรงจำเรานะนะ แซ่บ อืม อันนี้เขาสิแปรรูปเป็นอีหยังฮึ เป็นอีหยังได้ล่ะมันแพงนะหน่วยหนึ่งก็ตกเกือบสองร้อยเลยเด้นี่ ฮึ ถ้าจะมาทำกินของหวานแบบ ที่บ้านตัวเองอะได้อยู่ ใส่แยมอร่อย ได้อยู่ด้วยนี่ อืม อืมพอก่อนแค่นี้นะ นะคะ เราก็จะได้ชิมแบบ จะได้รู้ไปพร้อมกันนี่แหละ อืม จะอะไรเยอะแยะจ้ะ เขาก็เฮ็ดอยู่ในสีล่ะ ปิดฝา แซ่บอยู่ดีอันนี้นะแยม โล อหย่างนี้ โอ้ยอ่านบ่ออก โรสฮิป และแอปเปิลโอ้บ่รู้จักดอกบานข่อยบ่มีมีแต่บักผีพวน หั่นล่ะ แซ่บอยู่ค่ะแซ่บแซ่บแต่ว่าในความเปรียบเทียบนะมันจะไม่เหมือนมะพร้าวน้ำหอม อืมจะมีความแตกต่างแต่เนื้อมันเยอะมัน ละมุนน้ำเนื้อมันนะคะเนาะลองดูลองดูลองลองซื้อดูอย่ามาถามว่าเพจไหนเพจไหนคือแบบเราก็สุ่มมั่ว อ่า ลองสักครั้ง ถึงจะรู้ว่า เขาจะได้ไม่โกหกเราได้ว่าเออมันอร่อยจริงหรือมันยังไงจริงเนาะก็จะได้รู้นะคะนี่นะนะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บแบบนัวๆนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ